มาทางด้านสาวงาม Miss Universe Thailand ประจำปี สองพันสิบสาม นะครับ มีน้องลิต้า ชาลิตา แย้มวันนังรองรองทั้ง สี่ คนนะครับ น้องจีจี้ ชนทิชา แพรวาสกาวันนะครับ น้องเล็กสุนิตพร และน้องจำปาวันนิสานะครับ รวมทั้งผู้จัดกองประกวดด้วยนะครับ คุณประนมถาวรเวชครับ เข้าพบคุณประวิทย์มาลีนนท์และคณะผู้บริหารของทางช่อง สาม นะครับ เพื่อที่จะขอบคุณที่ช่วยในการสนับสนุนประชาสัมพันธ์ในการประกวดครับ ซึ่งคุณประวิทย์เองก็ได้อวยพรให้น้องลิต้านะครับ ประสบความสำเร็จบนเวที Miss Universe และยังถามว่าสาวงามท่านไหนนะครับ สนใจงานด้านใดบ้างนะครับ ด้านบันเทิงนี่รองทั้ง สี่ คนนี้สนใจหมดเลยนะครับ งานละคร
ค่ะ
แต่ว่าพอถามน้องลิต้าบอกว่าอยากจะเน้นในเรื่องของการประกวดนางงามไปก่อนนะครับโดยสาวงามทั้ง ห้า ท่านครับได้เปิดเผยบอกว่าเพิ่งผ่านผ่านการประกวดไปไม่กี่วันนะครับ ยังคงตื่นเต้นอยู่ ตอนนี้ก็เดินสายขอบคุณสื่อมวลชนอีกประมาณ สอง สัปดาห์ครับ ถึงจะเริ่มทำกิจกรรมอื่นๆต่อไปนะครับสำหรับน้องลิต้าชาลิตาแย้มวันนังนะครับจะเดินทางไปประกวด
ก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนกำลังเขาเรียกว่ากำลังนั่งยินดีกับตำแหน่งที่ได้รับ
Miss Universe นะครับประจำปี สองพันสิบสาม ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ระบุประเทศนะครับว่าจะประกวดที่ไหน น้องจีจี้ชนทิชาเที่ยงธรรมนั้นรองอันดับหนึ่งจะไปประกวด Miss International Beauty Pageant สองพันสิบสาม ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนน้องแพรวาสกาวันสิงหาปรีชา ก็จะไปประกวด Miss Tourism Queen International สองพันสิบสาม ที่ประเทศจีน ส่วนรองอีก สอง ท่านนะครับก็จะไปประกวดเวทีอื่นๆเช่นกันนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ระบุในตอนนี้นะครับ ก็ยินดีกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ทั้ง ห้า ท่านเลย
ค่ะ